สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วคลิปนี้ อี พี นี้มาถ่ายเบิ่งบรรยากาศเทิงท้องถนนให้พี่น้องได้ติดตามรับชมถึงทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สอง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิผมกำลังมุ่งหน้าไปทาง บัวใหญ่ไปทาง สีคิวเอ้ยบ่แม่นขออภัยไปทางสีดาอืมทางพุละก็เลยถ่ายบรรยากาศทั้งท้องถนนมาฝากท่านผู้ชมแน่ทริปเที่ยวจังหวัดชัยภูมิบ่จบซ้ำพี่น้องเอ้ยรถห้างก่อนคันนี้ล่ะครับมีอาการเก่าอาการที่ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้านี่อยู่ในช่วงที่ผมรีเอ่อเที่ยวภาคอีสานสิบเอ็ดจังหวัดในช่วงหนึงนะครับผมก่อนหน้านี้นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีงานขยายถนนบ่นี่ขยายถนนอีหยังนี่แบบใดนี่ เขตนี้อำเภอหยังเฮ้อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีป้ายอยู่มั้งข้างหน้านี่โอ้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 โห นะทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สอง นี่สะพานตัวนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำ เออเขตจังหวัดอ๋อนี่ข้ามเขตเขตเป็นเขตจังหวัดโคราชตัวนี้นครราชสีมาข้างหน้าผมเห็นป้ายแวบๆอยู่นี่บอกว่าตรงไปบัวใหญ่ออกขวาไปบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมหรือบ้านเลื่อม <laughs> บ้านเลื่อมอำเภอคงเลี้ยวขวาส่วนอำเภอนี่อันนี้เด้ขวามือเฮาที่ว่าการอำเภอ เอ่อสนามอีหยังนะ <laughs> สนามนางอีหยังแก้งสนามนาง แก่งสนามนางหรือแก้งสนามนางหรือจะอะไรขออภัยพี่น้องผมบ่ฮู้เลยผมเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านไหม ผมเห็นป้ายข้างหน้าอ๋อแก้งสนามนางนี่จังหวัดนครราชสีมา ไปเขียวแล้ว ก็ว่าจะ ถ่ายบรรยากาศเชิงท้องถนนอยู่จังหวัดชัยภูมิสักอาทิตย์หนึ่งอะนะทุกคน <laughs> แต่พอรถมีอาการก็เลยโอ้อะกลับบ้านก่อนเอารถไป ให้ทางบ้านเพิ่นตรวจเช็คตรวจซ่อมก่อน รถกะบ่ได้แต่งบ่ได้ซ่อมอิหยังเลยทุกคนรถเก๋งที่ผมใช้งานเนี่ยซื้อมากะบ่เคยแต่งเครื่องบ่เคยอิหยังเลย กะแล่น ใช้งานกะตอนนี้สองปีกว่ากะ สองแสน กว่ากิโลละ นี่มาเบิ่งบรรยากาศเทิงท้องถนนฝนบ่ตกเมื่อคืนนะครับนะผมบ่รู้ว่าคลิปนี้มันจะออกวันที่เท่าใดนะ <laughs> เมื่อคืนนะเป็นว่าเมื่อคืนในมือเดียวกันกับที่ผมถ่ายคลิปนี่แหละโอ้บรรยากาศดีอย่างคักเลยทางอันอุทยานแห่งชาติภูแลนคาอ่าผาหัวนาคหรือมอหินขาวเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งงานขยายถนนโอ้เฮ็ดถนนคอนกรีตตัวนี้โอ้ โคราชโคราชบ้านเอ๋งทำถนนคอนกรีตระมัดระวังเด้อ <laughs> ให้กำลังใจเด้อเจ้าหน้าที่ที่กำลังเฮ็ดถนนสร้างถนน ผมสิถ่ายคลิปไปเรื่อยๆก็คือจากนี้ไปพุนและฮอด สีดาฮอดปะท้ายทั้งพุ่นเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลักษณะนี้ให้เบิ่งเรื่อยๆ ออกมาตรงนี้ก็เป็นถนนสี่เลนมีเกาะกลางอยู่ทั่วไปนะทั่วไปเป็นถนนลักษณะนี้ก็ทั่วไปเออทักทายบ่รู้ว่ามี เอฟ ซี แฟนเพจถนนไทยแลนด์บ่ทางโคราชทางเอ่อทางนี้แหมแก่งสนามแก้งอ่านเป็นแก้งแก้งสนามแมวเอ้ยสนามนาง <laughs> ว่าไปเออมีบ่วูถ้ามีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเดี๋ยวจะมาไทยในอนาคตเดี๋ยวจะมาหาขี่รถเล่นแถวนี้โอ้นี่เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยตัวนี้ทุกคนแต่ว่าบ่ทันได้แล้วดอกสังเกตง่ายๆเส้นบ่ทันได้มีบ่ทันได้ตีเส้นแล้วก็เกาะกลางก็บ่ทันได้มีเส้นเออหมายถึงไอ้แท่นบารีเออร์นี่บ่ทันได้มีเส้นจระเส้นไอ้พวกเส้นคาดดำคาดเขียวคาดแดงนะข้างหน้าเฮาฝนตกบ่น้อนี่ข้างหน้าก็เป็นพุ่นละอำเภออันบัวใหญ่โอ้ถนนเพิ่นถนนบ้านเพิ่นคอนกรีตล้วนๆเลยสังเกตมานี่ที่ผมถ่ายคลิปมาทุกคนโคราชเนี่ยหมายถึงจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยถนนคอนกรีตแทบจะทั้งหมดเลยเออจะบ่ตรงหม่องใดบ่ทันได้ไปถ่ายก็ขออภัยนะก็โดยรวมแล้วผมเห็นมองเห็นว่าถนนคอนกรีตนี่โคราชนี่เยอะแล้วก็ผมรู้สึกว่าเฮ็ดถนนคอนกรีตแบบเนี้ยมันน่าจะทนกว่ายางบักตอยทนหรือบ่ทนจังไดพี่น้องลองคอมเมนต์เบิ่งผมก็บ่ได้มีความรู้นะถ้าเว้าผิดไปขออภัยขออภัยนะครับผมแต่ว่าผมมักนะถนนคอนกรีตแบบเนี้ยมันมันเบิ่งแล้วมันทนทานอ่ะนะผมบ่แน่ใจว่าโครงการถนนสายนี่น่ะปีใดพ.ศ.ใดเดี๋ยวถ้าผมเห็นป้ายเดี๋ยวผมจะเบิ่งจักหน่อยปึ๊บปึ๊บโอ้ผิวถนนเบิ่งทรงบรรยากาศน่าจะฮ้อนหมดมื้อแล้วน่ะบ่มีฝนดอกนี่มีหยังข้างหน้ามีด่านบ่โอ้หรืออิหยังข้างหน้าคือหยังเพิ่นสิเฮ็ดวงเวียนบ่ตรงนี้เขาเอิ้นวงเวียนหยังคือพี่น้องนี่ออกซ้ายไปอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นออกขวาไปอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาตรงไปบัวใหญ่อ๋อตรงนี้เฮ็ดเป็นวงเวียนท่านผู้ชมเฮ็ดเป็นวงเวียนแต่ก่อนนี่ก็เป็นแยกไฟแดงวงเวียนแบบนี้น้ำบ่เป็นตะท่วมดอกบ่คือแถวโคคานนะโคคานอยู่จังหวัดสระแก้วเนาะวงเวียนมันต่ำอ่ะนะน้ำก็เลยท่วมทุกทุกปีเลยเวลาฤดูฝนมานี่น้ำท่วมนะในกะขับขี่รถกะระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะไปฮอดบ้านกับพักสักมือสองมือหรือว่าเฮ็ดรถให้มันแล้วก่อนรถเอาเอารถไปซ่อมแล้วเดี๋ยวอาจจะไปปักหลักถ่ายอยู่แถวสระแก้วอีกจักหน่อยให้พี่น้องได้เบิ่งสระแก้วนี่ก็มีงานขยายถนนนะบ่รู้ว่าเป็นจังไดแน่บ่ได้ลงไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วทางหลวงหมายเลขสามสามเก้าห้าอ่าช่องกลุ่มแซออำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วตรงนั้น ตรงนี้เป็นอิหยังนี่ อ๋อเพิ่นจะเฮ็ดเป็นจุดกลับรถโอ้โหกลับรถต้องตีวงอ๋อ เลนร่วมหรือจั่งใด อ๋อเลนสวนเพิ่นมาแล่นเลนนี้นำเนาะระมัดระวังระมัดระวังใจเย็นอย่าอย่าอย่าฟ้าวอย่าฟัง <laughs> อ๋อตรงนี้มันบ้านอิหยังล่ะท่านผู้ชมนี่ อำเภออิหยังผมอ่านบ่ทันว่างั้น <laughs> ผมอ่านป้ายไอ้ อนามัยบ่ทันเลยบ่รู้เลยว่าบ้านอิหยัง เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องนี่ร้อนขนาดเลยเด้อนี่ เออนอนเล่นอยู่เทิงไอ้อุทยานแห่งชาติภูแลนคานี่อากาศเย็นเย็นได้ห่มผ้าเลยทุกคนเลย ทั้งเย็นทั้งหมอกนะหมอกหมดมื้อเลยบ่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 มีหยุดนะครับหมอกตลอดต่อให้แดดแบบสิแห้งๆอยู่ข้างเทิงอ่าอุทยานก็มีหมอกคือเก่า โอ้ บ่แม่นเฮ็ดถนนจนฮอดไอ้อำเภอบัวใหญ่พู้นบ่ทุกคนหรือว่าเฮ็ดไปจนฮอดอัน ทางหลวงหมายเลขสองพู้นบ่ทุกคน หรือจั่งใดสีดาพู้นบ่นี่ด้านขวามือทุกคน โอ้โอ้ยเพิ่นใช้คอนกรีตเทคอนกรีตแบบนี้เลยนะ บ่แม่นว่าไอ้ใช้รถโม้ปูนแบบมาเทแหมมันจะมีรถเท เหมือนที่เคยเห็นเหมือนรถเอ่อรถเฮ็ดยางบักตอยนี่แหละแต่เอามาเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นรถไอ้เทคอนกรีตประมาณนี้มั้งแม่นบ่โอ้นี่เอ้าฮอดนี่บ่โอ้กำลังสิเว้าว่าสิฮอดไอ้บัวใหญ่แต่ว่าข้างหน้านี่ก็อยู่ในเขตอำเภอบัวใหญ่แล้วทุกคน ว่าสิ้นสุดโครงการอุ้ยเบรกบ่ทันย้านรถตำดากข้างหลัง นี่อันนี้ถนนเก่ามีโครงการจะรื้อบ่นี่ มีโครงการจะรื้อเฮ็ดถนนใหม่บ่ใส่อ่าปูนซีเมนต์เข้าไปบ่ เอ้ยจั่งใดจั่งใด ขออนุญาตแซงนะนะลูกพี่ นี่เข้ามาในตัวอำเภอ บัวใหญ่ นี่ตรงไปสีดา เฮาเฮาเฮาตรงไป เดี๋ยวนะ ตรงไปใช่ไหม อ๋อนี่มันเป็นทางเบี่ยงนั่นเมืองไอ้บัวใหญ่แต่เฮามันจะเฉียงออกซ้ายไปทางนี้ นี่ ไฟเขียวมองไฟแดง เลี้ยวขวานี่แหละจังเข้าเมืองบัวใหญ่ อึบ ตรงอย่างเดียวเอานี่คันนี้จะเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊ม เฮาจะตรงไป ฟ้าวนะทุกคนบ่แม่นหยังเด้ขับค่อยกว่านี้บ่ได้รถมันแล่นบ่ไปมันแบบกระตุกปั๊บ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 ต้องเหยียบคันเร่งไว้ตลอดเลยนะอะ อาการคือกันเด๊ะเลยกันกับที่ผมไป เฮ็ดคอนเทนต์ทางหลวงหมายเลขสองสี่ตอนนั้นสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลอำนาจเจริญแลนขึ้นภูทับเบิกนะครับผม ตอนนี้ก็มีอาการจั่งซั้นแหละคือถ้า เฮาแล่นในรอบต่ำอ่ะมันดับครับผม ข้างหน้านี่ก็เป็นสะพาน นี่จะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟทุกคน ออกจากบัวใหญ่เราได้บาทนี้ เวลาเดี๋ยวจะไปหากิน ข้าวอยู่แถวสีดา อ๋อออกจากบัวใหญ่มาก็เป็นถนนยางบักตอยสี่เลนมีเกาะกลางเป็นเกาะกลางในรูปแบบแท่นบาริเออร์แบบนี้ทุกคนเออผมว่า เกาะกลางไปสิก็ดีนะ มันบ่กินพื้นที่มันเหลือพื้นที่ไว้ให้อ่ารถเนี่ยได้แล่นไปเสียได้ได้กว้างขึ้น เอ่ออันนี้ความคิดของผมนะถ้าเป็นเกาะกลางเหมือนจังโนนดินแดงหรือว่าหลายๆที่ที่เป็น มีปลูกต้นไม้ปลูกหญ้ามันน่ะมันก็ดีอีกแบบนึงนะแต่แต่ว่าผมมองว่ามันมันกินพื้นที่ของช่องจราจรถนนไปเอ่อยังยังเยอะเลยอืมประมาณนั้นนี่นี่นี่เพิ่งเว้าซะได้ขาดว่านี่ยังขวามือเนี่ยบางพื้นที่นี่เกาะกลางลักษณะเนี่ยกว้างนะกว้างแห้งกว้างเตะฟุตบอลได้ยังประมาณนี้อันนี้เปรียบเปยเปรียบเทียบนะทุกคน น่าจะเป็น แยกสีดานะทุกคนข้างหน้าเขานี่เออแมนอีหลีฮอดอ่าอำเภอสีดาแล้ว ตรงไปบุรีรัมย์ร้อยสิบหกกิโลแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปพักรถ อยู่สนามบิน <laughs> สนามบินใส่อีก <laughs> เออเดี๋ยวพาไปเบิ้งเดี๋ยวพาไปเบิ้งแต่ว่าต้องออกไปทางขอนแก่นนะครับเลี้ยวขวาไปโคราชหรือนครราชสีมาตรงไปไปปะทายชุมพวงไปบุรีรัมย์ไปทางนั้นนะแต่เดี๋ยวผมจะออกใส่ ทางหลวงหมายเลขสองอืมทางหลวงนี่ก็ ตั้งแต่ใดล่ะ โคราช ผมมักติดปากบอกคำว่าโคราชอยู่ตลอดเนาะก็คือนครราชสีมามาเส้นนี้มุ่งหน้าไป จังหวัดขอนแก่นไปอุดรนะคุณแล้วฮอดหนองคายปัดฮอดไอ้สะพานมิตรภาพไทยลาวไปประเทศลาวปึ๊ดเลย นี่ทางหลวงหมายเลขสองนี่นี่ทุกคน เออ ทักทายทักทายพี่น้องชาวอำเภอสีดาทุกท่าน วันนี้ ว่าจะบินโดรนแถวนี้จังน้อยคือจะไม่ได้บินหรอกเพราะว่า ภารกิจต้องฝ่าวกลับบ้านนะ เดี๋ยวค่อยเบิ้งเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่โอ้นี่บอกผิวถนนทางหลวงหมายเลขสอง <laughs> สังเกตอันป้ายขวามือนี่นะครับ จะมีเครื่องบินอยู่ป้ายใหญ่ๆนี่ นั่นละเห็นเครื่องบินแวบๆบ่ทุกคน นั่นละเออเดี๋ยวจะมาขึ้นเครื่องกับโนนดินแดงตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกลับรถก่อนหาหม่องกลับรถก่อน ใส่ละจุดกลับรถแล่นมาประมาณสองกิโลเลยได้ดิอ๋อข้างหน้าพอแล้ว ผมว่าประมาณสองกิโลกว่าตีไปสามกิโลนะทุกคนจุดกลับรถ <laughs> ถ้าถ้าถ้าท่านผู้ชมอยากกลับรถเพื่อที่จะอ่าไปเครื่องบินตรงนั้นไปหาถ่ายรูปนะถ่ายรูปเช็คอินอย่างประมาณนี้ตรงนั้นน่าจะเป็นมีร้านกาแฟกับร้านอาหารตามสั่งทั่วไป กลับรถก่อนนะถนนสายนี้รถกะหลายพอสมควรแหละก็จะกลับรถได้โดนเติบนี่ไปถึงแล้วถึงแล้วผิวถนนกะบ่ดีนะบ่แม่นบ่ค่อยดีนะบ่ดีเลย <laughs> ตรงไงตรงสี่แยกสีดาเพิ่นขูดผิวถนน ขูดแล้วขูดอีกขูดใหม่เพิ่นจะปูเป็นคอนกรีตหรือบ่จั่งใดนี่เครื่องบินเครื่องบินถ่ายรูปมาถ่ายรูปผ่านไปผ่านมาผู้ใดเดินทางผ่านถนนสายนี้เห็นบ่อยๆก็น่าจะเคยเห็นอยู่ดอกเนาะทางเข้าคาเฟ่แอร์เวย์นี่โอ้ใหญ่โตมโหฬารเครื่องบินอ่าเดี๋ยวหาหม่องจอดรถก่อนของพุ่นเป็นร้านกาแฟมีห้องน้ำเอ้าเขาจอดมุมนี้กันบ่เออเฮาเข้าวงเวียนจักหน่อยก่อนสั่นนี่ห้องน้ำห้องถ่ายรูปเยอะแยะเลยนั่นเห็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ร้านร้านอาหารบ่เปิดบ่อ่าเดี๋ยววนไปจอดนำเขาเจ้าให้มันถูกต้องตามประเพณีธรรมเนียมกัน <laughs> โอ้ยฝนตกไอ้แล้วมันมาได้ได้เบิ่งทรงน้ำโหงอยู่นี่เออไหนผู้ใดจะเดินทาง <laughs> ปึ๊บเดี๋ยวจอดรถพุ่นปึ๊บเดี๋ยวหาจอดรถก่อนแป๊บนึงนี่ลงรถมาแล้วแต่ว่าอากาศร้อนทุกคนอากาศร้อนร้อนนะเดี๋ยวพายางเขาเบิ่งไปเบิ่งไกลๆก่อนนี่ข้างใต้เครื่องบินก็เออเย็นอยู่เด้นี่บ่มันมีโฮมมาเบิ่งล้อเครื่องบินล้อเครื่องบินเออมันเป็นจั่งใดดูได้เบิ่งดูหม้องเก็บล้อเพิ่นพู้นน่ะเออ นี่ขึ้นได้บ่อ๋อเพิ่นบ่ให้ขึ้นขึ้นบ่ได้ เป็นบันไดขึ้นแต่ว่าขึ้นบ่ได้มาเบิ่งใบพัด ปื๊ดบักอย่างใหญ่เลย นี่ ไปเบิ่งล้อหลัง ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะ แวะถ่ายรูป ได้เนี่ยอุยที่ผมเห็นผมมักพูดอันพุ่นอันพุ่นจอดอยู่พุ่น นี่ นี่ที่ผมมักทุกคน <laughs> ยังมักเลยนี่เบนซ์นี่ แหม คลาสสิกมากเลย สนิมเคลอะแต่ว่าก็งามแบบสนิมเคลอะอะนะ โอ้มันแฉะ ด้านหลัง อ่ะทุกคนกะ ประมาณนี้ล่ะรีวิวถนนแน่รีวิวสถานที่เที่ยวแน่ อยากเห็นผมถ่ายคลิปอยู่ใส่คอมเมนต์มาไว้ก็ได้ นะเดี๋ยวเข้าไปอ่านแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปตอบ มื้อนี้ก็รีวิวถนนจากอ่าอหย่างนะจังหวัดชัยภูมิ อำเภอหยังล่ะตรงนั้นมาฮอดอำเภอสีดาเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับเพราะว่ารถห้างทุกคน รถมันห้าง บ่รู้จะเฮ็ดจั่งใดจริงๆรถผมอ่ะบ่เคยแต่งเครื่องบ่เคยเฮ็ดเครื่องบ่เคยหยังเลยเป็นรถเดิมๆบ่เคยไปแตะต้องระบบเครื่องยนต์หยังมันเลย ถ้าซ่อมแบบสมบูรณ์แบบนะ ได้ดีนะผมก็จะได้ออกไปถ่ายคลิป ต่างจังหวัด แบบหลายๆจังหวัดที่บ่เคยไปก็จะพาไปอ่ะทุกคน คือจัง อี พี นี้ผมอยากจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศ อยู่ทางจังหวัดชัยภูมิสักหนึ่งอาทิตย์ แต่นี่แค่สองมื้อนะรถมันมีอาการอยู่แถวอำเภอเทพสถิตพู้นล่ะ แล้วมันมาหนักมาหนักมื้อนี้ล่ะก็เลยกลับกลับดีกว่าน้ำแม้กระทั่งน้ำตกตาดโตนก็บ่ได้พาทุกคนแวะไปเบิ่ง ประมาณนี้นะทุกคน ขอให้ทุกท่านทุกขอให้ทุกคนทุกท่านครับขี่รถด้วยความระมัดระวังเป็นห่วงเป็นใยจากเพจถนนไทยแลนด์ สวัสดีครับ